สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูอึ่งครับอายุแปดเดือนครับอันนี้เราไก่ที่ ทำเสร็จครับ ที่ไม่ได้ไปหาปลาไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับก็ มัวแต่ทำอันนี้อยู่ครับเล้าไก่ครับนี่ครับ เลี้ยงไก่บ้านครับ ก็ ลงทุนไม่กี่บาทครับประมาณ สองพัน กว่าบาทครับซื้อเหล็กครับแต่ว่ากระเบื้องนี่ เขาให้ครับ เนี่ยหลังก็เป็นทุ่งนาครับ กำลังฉีดยาอยู่ครับ ครับว่าวันนี้จะพาเพื่อนไปดูอึ่งอายุ แปดเดือนครับที่สิชัยเลี้ยงในโอ่งครับ โอ่งมังกรครับก็ โตขนาดไหนครับนี่สิชัยก็ กำลังจะทำที่ครับเลี้ยงกำลังทดลองอยู่ครับ สำเร็จก็จะเป็น อาชีพครับเป็น อาชีพทางเลือกครับของตัวเองครับ ก็ต้องจะทำอะไรก็ต้องทดลองก่อนครับ ส่วนอันนี้ก็เล้าไก่ครับทำเพิ่งเสร็จครับ ไก่ นี่ครับ จิกขาแล้วครับ หิวแล้วครับ ไปครับไปดูอึ่งอายุแปดเดือนจะโตขนาดไหนครับไปดูกันครับ ครับนี่ก็พามาดู โอ่งที่เลี้ยงไว้ครับ พี่ชัยก็ยังไม่เคย เคลียร์มาดูครับว่ามันมีอยู่หรือเปล่าครับก็อันนี้ปวกที่ปวกที่ไว้ให้กินครับเดี๋ยวลองเคลียร์ดูครับอายุ แปดเดือน ตั้งแต่ทำคลิปมาครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับ แต่ก็อยู่ไม่ลึกแล้วครับ อ๋อเจอแล้วครับนี่ตัวใหญ่มาก นี่ครับ ใหญ่กว่าตอนที่ ให้ดูตอนแรกครับนี่ครับ หัวอาหารนี่เอ่ยอาหารนี่ไม่ค่อยได้ให้นะครับ นี่ครับ อ้วนดีครับ นี่ครับ อายุ แปดเดือนครับก็ เลี้ยงในโอ่งครับ เดี๋ยวให้ ชัยก็ไม่อยากจะเขี่ยนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวดูดูตัวอื่น เจอนี่ครับ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่จะตัวเล็กกว่านิดนึง อยู่เขาอยู่ไม่ลึกให้อยู่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่ครับอ้วนดีครับ อันนี้เป็น อึ่งปากขวดครับ ตัวใหญ่ครับเดี๋ยว ตุ้น โอ้ยนี่ นี่ ตัวเล็กมากครับผอมครับ สงสัยไม่ไม่ออกมากินอะไรเลยครับ ตัวนี้จะผอมครับ เดี๋ยวไปหา ปวกให้กินหน่อยครับ ปวกมีอยู่ ไม่ทุบครับ อืมปวกก็มีครับนี่ ปวกมีอยู่ครับ ปวกก็ลงไปอยู่ข้างล่างครับเพราะว่า โอเคครับ ศิชัยพามาดูอึ่งปากขวด อายุแปดเดือน ไม่ได้ชั่งดูครับมัน หนักขนาดไหนครับนี่ครับ ครับก็ขอจบคลิปที่นี้ครับ อึ่งปากขวดที่เลี้ยงไว้ครับ โตไวมากครับ ครับขอบคุณครับ